สนับสนุนโดย น้ำขิงฮอตต้า ผลิตจากขิงแก่สดอายุ 11-12 เดือน
เมื่อเราถามว่าเรา ควรจะมีหรือไม่ควรจะมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์และกำลังถกเถียงกันอยู่เนี่ยประสบการณ์ของประเทศอื่นซึ่งทำก่อนเรามากมายแล้วก็ผ่านมาเหมือนกับเราก็คือถกเถียงกันเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็พูดจากันอย่างรุนแรงมากอย่างฝรั่งเศสที่คุณวีณารัตน์ไปนี่ กว่าจะสรุปได้เขาก็ทะเลาะกันเกือบตายเหมือนกันนะครับ
พอสมควรเลยค่ะ แต่ว่าของฝรั่งเศสเนี่ยต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนยุค 70 ตอนนั้นวิกฤตการณ์น้ำมันน่ะนะคะ
ครับ
ก็เลยทำให้รัฐบาลฝรั่งเศสตัดสินใจว่าเอาล่ะโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยคือทางออก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคนก็เห็นด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้มีทรัพยากรอะไรที่จะมาใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ แต่ว่ามาถึงวันนี้เนี่ยทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะ บางคนก็บอกว่าไม่ควรจะไปพัฒนานิวเคลียร์มากจนเกินไป ควรจะใช้พลังงานหมุนเวียนมากยิ่งขึ้น ก็เป็นข้อถกเถียงกันแต่ว่าถึงวันนี้เนี่ยรัฐบาลฝรั่งเศสเองก็ยังจะเดินหน้าต่อไปนะคะ
ครับ
ฝรั่งเศสเป็นประเทศที่ผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานนิวเคลียร์ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะคะ คิดเป็นสัดส่วนทั้งหมดก็ประมาณ 80% ด้วยกันค่ะ ของไฟฟ้าทั้งหมดที่ผลิตได้นะคะ และนี่คือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เบลวิลตั้งอยู่ทางตอนใต้ของกรุงปารีสประมาณ 130 กิโลเมตร เบลวิลเป็นเพียงหนึ่งในอีก 58 โรง หมายถึงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทั่วประเทศนะคะ และมีอีกหนึ่งโรงกำลังก่อสร้างอยู่ค่ะ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าต้องย้อนกลับไป ตั้งแต่ตอนเกิดวิกฤตการณ์น้ำมันตอนยุค 70 ตอนนั้นฝรั่งเศสซึ่งก็ไม่ได้มีทรัพยากรธรรมชาติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นถ่านหินน้ำมันหรือว่าก๊าซธรรมชาติ ก็เลยคิดว่าเอาละวิถีทางของฝรั่งเศสก็คือการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะคะ จากวันนั้นถึงวันนี้มีการพัฒนาเทคโนโลยีมาเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้วันนี้ฝรั่งเศสเป็นผู้ส่งออกไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ รัฐบาลฝรั่งเศสตัดสินใจในปีคศ 1973 ว่าจะลงทุนจริงจังกับพลังงานนิวเคลียร์ โดยมีการพูดคุยกับประชาชนให้เข้าใจถึงความจำเป็น ตอนนั้นคนส่วนมากก็เห็นด้วย ไม่อยากพึ่งพาการนำเข้าเชื้อเพลิง และฝรั่งเศสเองไม่มีแหล่งเชื้อเพลิงของตัวเอง แต่เมื่อเวลาผ่านไป จริงอยู่ที่ประเด็นโลกร้อนเป็นเรื่องใหญ่ และชาวฝรั่งเศสส่วนมากให้ความสำคัญ แต่ก็มีคนที่มองว่าควรมุ่งไปทางพลังงานทดแทนมากกว่านิวเคลียร์ และการใช้พลังงานนิวเคลียร์เกือบ 80% ในการผลิตไฟฟ้า เป็นการพึ่งพานิวเคลียร์มากเกินไป
My opinion is not definite because I don't know. I know there is nothing which can replace it now, but I prefer to replace it if it's possible.
Alors, ça, c'est une question qui intéresse surtout les pouvoirs publics qui sont en charge de la politique énergétique française. Moi, ce que je peux dire, c'est que le résultat actuel, il est l'histoire du contexte français qui remonte à 1974, qui fait qu'on a construit un parc nucléaire important. Aujourd'hui, la position de l'entreprise EDF, c'est d'avoir dans son parc de production un mix de production à partir de différentes sources d'énergie primaire, dans lequel, bien évidemment, le nucléaire a toute sa place, puisqu'il est sûr.
โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เบลวิลเป็นของ EDF เป็นบริษัทของรัฐ มีเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ 2 เครื่อง กำลังผลิต 1,300 เมกะวัตต์ต่อเครื่อง เริ่มเดินเครื่องในปีค.ศ. 1987 และ 1988 พื้นที่ตั้งคือพื้นที่ที่คนอาศัยอยู่น้อย สำหรับความปลอดภัย หากเป็นพื้นที่นอกโรงไฟฟ้า จะอยู่ในความรับผิดชอบของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณเตือนภัย การโทรศัพท์แจ้งเหตุ การย้ายคนออก แจกยา หรือการซ้อมเหตุฉุกเฉิน แต่จนถึงวันนี้สำหรับที่เบลวิลไม่เคยเกิดอุบัติเหตุด้านกัมมันตรังสี แต่มีอุบัติเหตุเล็กน้อย 18 ครั้งในระยะ 20 ปีที่ผ่านมา เกิดจากการไม่เคารพกฎเกณฑ์ พอเกิดอุบัติเหตุทุกครั้งจะมีการประกาศให้คนได้รับรู้
Alors, quand on exploite une centrale nucléaire, la priorité première, mais vraiment qui dépasse toutes les autres, c'est d'assurer la sûreté de fonctionnement de l'installation. Et c'est toujours ça qu'on a en tête. Et dès lors qu'une question de sûreté se pose, on arrête l'installation, on recherche la panne si panne il y a, et on redémarre uniquement quand on a trouvé la panne.
คือประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ไม่เหมือนเมืองไทยที่เพิ่งจะมาตัดสินใจณตอนนี้นะคะที่ปัจจัยหลายอย่างมันไม่เหมือนกัน
อืม
ไม่เหมือนของประเทศเขาด้วย แล้วก็ไม่เหมือนกับเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วที่เขาคิดว่าจะต้องมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แต่สำหรับ ฝรั่งเศสเนี่ยมาจนถึงวันนี้เขาก็ยังตัดสินใจว่าจะเอาอยู่นะคะเพราะว่าเขามองว่าเขาได้เป็นเจ้าแห่งเทคโนโลยีทางด้านนี้
ครับ อืมฮึ
แล้วก็นอกเหนือจากผลิตไฟให้คนในประเทศใช้แล้ว เขาก็ยังส่งออกไปได้ด้วย เป็นผู้ส่งออกไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ กลายเป็นว่าสร้างรายได้อีก
อืม
แล้วก็บริษัทที่สร้างพวกเตาปฏิกรณ์ทั้งหลายเนี่ยก็คือบริษัทอารีวาเป็นบริษัทใหญ่ของฝรั่งเศส ก็เลยเป็นผู้นำทางด้านของเทคโนโลยีนิวเคลียร์ เพราะฉะนั้นฝรั่งเศสเนี่ยมีผลประโยชน์เยอะแยะที่ยังจะต้องคงเอาไว้ซึ่งนิวเคลียร์นะคะ
อืมฮึ
ส่วนที่ฟินแลนด์ก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่าฟินแลนด์เนี่ยเถียงกันตั้งแต่นู่น 5 ปีที่แล้ว
ครับ
ที่ประเทศฟินแลนด์มีแล้ว 4 โรง คือมีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เนี่ย 4 เครื่อง จะสร้างเครื่องที่ 5 ดีไหม
อืมฮึ
โอ้โห เถียงกันจะเป็นจะตายเลยค่ะ
ครับ
และอยู่ข้างหลังดิฉันนะคะคือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์โลวิซาค่ะอยู่ห่างจากเฮลซิงกิไปทางตะวันออกประมาณ 90 กิโลเมตรด้วยกันนะคะข้างในมีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ 2 เตาด้วยกันมีกำลังการผลิตเตาละประมาณ 500 เมกะวัตต์นะคะเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยก็ผลิตได้ประมาณ 1,000 เมกะวัตต์ด้วยกัน สำหรับที่ประเทศฟินแลนด์ใช้พลังงานนิวเคลียร์ในการผลิตกระแสไฟฟ้าค่อนข้างจะมากนะคะมาเป็นที่ 1 ค่ะ 27% รองลงมาก็ใช้พลังงานน้ำตามมาด้วยก๊าซธรรมชาตินะคะและแนวโน้มก็คือเขาจะสร้าง โรงไฟฟ้าเพิ่มมากยิ่งขึ้นตอนนี้แห่งที่ 5 กำลังสร้างอยู่นะคะแล้วก็คาดว่าอาจจะมีแห่งที่ 6 แห่งที่ 7 ตามมาด้วย จริงๆ ถ้าเกิดตอนแรกเนี่ยคนก็อาจจะไม่เห็นด้วยนะคะแต่ว่าเพราะว่าบริษัทที่จะสร้างแล้วก็รัฐบาลเองให้ข้อมูลให้ความรู้กับประชาชนสร้างความเข้าใจตอนนี้เลยกลายเป็นว่าชุมชนนั้นก็ยอมรับนะคะแล้วก็เห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จะได้ไม่พึ่งพาพลังงานประเภทอื่นมากจนเกินไปค่ะเพราะว่าที่ฟินแลนด์เองก็ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติอะไรมากมายนะคะ ยกเว้นป่าซึ่งเขาจะมีบริเวณของป่ามากถึง 60-70% ของประเทศนะคะแล้วน้ำก็เยอะค่ะมีทะเลสาบเนี่ย เกือบจะ 200,000 แห่งแต่ถ้าเกิดพูดถึงก๊าซธรรมชาติถ่านหินหรือว่าจะเป็นน้ำมันเขาก็ไม่มีเลยนะคะก็เลยมองว่าพลังงานนิวเคลียร์นำมาผลิตกระแสไฟฟ้าน่าจะเป็นทางออกที่ดีค่ะ ฟินแลนด์ใช้ไฟแต่ละปีประมาณ 14,800 เมกะวัตต์ทั้งที่มีประชากรประมาณ 5,300,000 คนเท่านั้นเปรียบเทียบกับเมืองไทยประชากร 63 ล้านคนใช้ไฟประมาณ 23,000 เมกะวัตต์ต่อปี ฟินแลนด์มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ครั้งแรกในปีค.ศ. 1977 และการตัดสินใจของฟินแลนด์ที่จะสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์โรงที่ 5 เมื่อปีค.ศ. 2002 เป็นการสวนกระแสในยุโรปในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา โรงไฟฟ้าที่โลวิซาเป็นเพียงหนึ่งใน2แห่งของทั้งประเทศรวมแล้วฟินแลนด์มีเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ 4 เครื่องรวมกำลังการผลิต 2,696 เมกะวัตต์ เมืองโลวิซาเป็นเมืองเล็กๆมีประชากรเพียง 7,000 คนที่ชาวบ้านยอมให้สร้างนอกเหนือจากเหตุผลทางเศรษฐกิจอย่างการจ้างงานและการที่เมืองจะได้รายได้ภาษีแล้วบริษัททำการพูดคุยกับชาวบ้านอย่างเปิดเผยและต่อเนื่องมีการรายงานทุกความเคลื่อนไหวของบริษัทให้ชาวบ้านได้รับทราบเกิดเป็นความไว้ใจขึ้น
The basic thing is that we have been operating this plant now for 30 years here, and we have during the whole period we have been in a part of this society, we have communicated very open all the events that has happened on the plant. We are regularly giving information about all our operation, all our plans, etc. So the people rely on us, so there's a confidence on both parts. So I think this is the basic thing here. So we are not buying acceptance. We are We try to be so open and have an open dialogue, and we have been doing that for 30 years, and I think that that's why we have a lot of people in this area accept us as a partner of the society.
And up until today, are there any negative impacts at all on the local community?
I don't think so, because if you look around how it looks here in the area now, so we have not found any negative impacts. The only impact that we have on the area is of course the cooling water, and in Finland it's very cold in the winter, and so we have an ice deck on the sea, and around the power plant, around about 1 kilometer around the power plant, we don't have this ice deck. So I think this is the most visible impact on the environment.
Power.
I think if we look back about 5-6 years when the decision was made in Finland, that was really against the trend, and it was an issue. But then if we look at the situation today, when this carbon-free production has become so much more important, even on the European level, there's much more discussion about building new nuclear, and the issue has come up in the UK, in the USA, so different countries are now starting to discuss. So maybe you could even say that Finland was a forerunner. At that time, Finland was going against the stream, but today Finland is a forerunner.
ส่วนที่เก็บขยะของโรงไฟฟ้าโลวิซาอยู่ติดกับโรงไฟฟ้าเป็นอุโมงค์ลึกลงไปใต้ดิน 110 เมตร กว้างพอที่จะให้รถปิกอัพวิ่งเข้าไปได้สบายๆ ขยะในณที่นี้หมายถึงถุงมือเสื้อคลุม หรืออะไรก็ตามที่อาจอยู่ในข่ายได้รับกัมมันตรังสีจากการอยู่ในโรงไฟฟ้าเป็นเวลานาน แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าจากการตรวจวัดขยะมีกัมมันตรังสีน้อยมากถึงขั้นไม่มีเลย แล้วความแตกต่างของสังคมฟินแลนด์ต่างจากสังคมไทยอย่างที่คุณสุทธิชัยว่าส่วนใหญ่ของเมืองไทยเนี่ยจะคนวงเล็กๆแล้วก็คุยกันของเขานี่คุยกันทั้งประเทศหรือว่าประเทศเขาคนน้อยก็ไม่ทราบนะ5 ล้านคน
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วก็มีการศึกษาทุกอย่างที่ดีมีข้อมูลทุกคนมีเท่ากันหมดเข้าอินเทอร์เน็ตเถียงกันในอินเทอร์เน็ตคือทั้งสังคมช่วยกันคิดจริงๆค่ะแล้วก็มีกลไกในการตัดสินใจที่พิเศษของเขาอะนะคะที่ฟินแลนด์ก็คือว่า
ครับ อืม
รัฐบาลรัฐสภาแล้วก็ชุมชน
ใช่ครับ
3 หน่วยนี้นะคะถ้าเกิดใครคนใดคนหนึ่งไม่เอาด้วยก็คือเลิกไม่สร้าง
เมื่อคุณมีนารัตน์ไปดูฟินแลนด์และไปดูฝรั่งเศสมาแล้วเราก็ต้องย้อนกลับมาดูครับว่าแล้วของไทยเราเองเนี่ยก่อนจะถึงวันนี้ประเด็นเรื่องโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของเราเคยถกเถียงกันมาไหมเคยมีข้อเสนอและเคยจะสร้างกันหรือไม่น่าสนใจนะครับว่า ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับประเทศไทย แต่ที่มีการยกประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะว่ารัฐบาลคุณสุรยุทธ์มีแผนเกี่ยวกับเรื่อง พลังงานระยะยาวหนึ่งในแผนนั้นก็คือจะต้องมองว่าความเป็นไปได้ที่จะสร้างโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์นั้นควรจะมีหรือไม่มี ซึ่งก็ดีครับเพราะว่าจะได้มีการถกเถียงด้วยข้อมูลข้อเท็จจริงกันกลับมาจะย้อนดูครับว่าประวัติศาสตร์ของการคิดถึงเรื่องนิวเคลียร์ของไทยเรานั้นเป็นอย่างไร